สรุปปัจจัยเสี่ยงที่แท้จริงของโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจและสมองนะครับ มีหลาย ๆ คนเข้าใจผิดคิดว่ามันเกิดมาจากคอเลสเตอรอลและ แอล ดี แอล ที่สูงนะครับ แต่ปัจจุบันมีผลงานวิจัยออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าปัจจัยที่แท้จริงของโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองมาจากอะไรบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่ภาวะ metabolic syndrome ไม่ว่าจะอ้วนลงพุง ภาวะความดันโลหิตสูง น้ำตาลสูง ไตรกลีเซอไรด์สูง เอช ดี แอล ต่ำ รวมถึงภาวะที่มีความเครียดสูง การเกิด oxidative stress การอักเสบต่างๆ การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ รวมถึงมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คืออาหารแปรรูปที่เรารับประทานเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มันจะมีไขมันทรานส์สูงนะครับ รวมถึงกลุ่มโอเมก้าหก ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยต้นเหตุของการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองอย่างแท้จริง และการที่เราต้องการลดภาวะเหล่านี้ทั้งหมดเราต้องทำอย่างไรบ้าง อันที่หนึ่งลด oxidative stress ครับ อันที่สองลดการอักเสบภายในหลอดเลือดครับ อันที่สามลดคราบไขมันที่เกาะหลอดเลือดภายในร่างกายของเราครับ อันที่สี่ลดแคลเซียมเกาะผนังหลอดเลือด อันที่ห้าลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันเฉียบพลัน อันที่หกฟื้นฟูหลอดเลือดให้ยืดหยุ่นกลับมาแข็งแรงรวมถึงกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดให้ดีเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งสารที่จะสามารถลดปัจจัยภาวะที่ผมได้กล่าวมานี้เนี่ยมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ อันที่หนึ่งเลยนะคือน้ำมันมะกอกสเปคพิเศษที่ผมนำเข้ามาจากประเทศสเปนครับ ตัวนี้นะมีงานวิจัยที่ทดลองใน human ในมนุษย์เลยนะครับว่ามันสามารถลด oxidative stress ลดสารอนุมูลอิสระภายในร่างกาย สามารถลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นตัวปัญหา และยังไปเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ในเลือดนะฮะให้สูงขึ้นอีกด้วยครับ และสารตัวที่สองเลยนะครับก็คือน้ำมันปลาสเปคพิเศษที่ผมนำเข้ามาจากประเทศนอร์เวย์นะครับที่มีผลงานวิจัยในมนุษย์เช่นกันมันสามารถลดกระบวนการอักเสบภายในหลอดเลือดได้ และยังลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันเฉียบพลันได้อีกด้วย ที่สำคัญน้ำมันปลาสเปคพิเศษนี้นะครับจะต้องมีความเข้มข้นของโอเมก้าสามมากกว่าตามท้องตลาดถึงสามเท่า มีสัดส่วนของ อี พี เอ ดี เอช เอ นะครับสองต่อหนึ่งซึ่งถือว่าจะเป็นสเปคน้ำมันปลาที่ดีที่สุด และตัวที่สามตัวที่สี่นะครับมันจะทำงานร่วมกันครับนั่นก็คือตัววิตามิน เค สอง เอ็ม เค เจ็ด กับตัววิตามิน ดี สาม ซึ่งวิตามินสองตัวนี้นะครับจะดึงแคลเซียมนะครับที่จับอยู่ในคราบไขมันที่เกาะอยู่ไปผนังหลอดเลือดให้หลุดออกมาแล้วไปเก็บไว้ในกระดูกของเรา มันจะช่วยลดโอกาสการเกิดลิ่มเลือดอุดตันเฉียบพลัน ซึ่งสารทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมาจะถูกรวบรวมไว้ใน Choles-X สารอาหารบำบัดจากธรรมชาติที่ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดที่สำคัญ Choles-X มีสเปคที่ตรงตามงานวิจัยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงนะครับผมแนะนำทาน Choles-X วันละสองเม็ดเท่านั้นเองนะครับก็สามารถป้องกันภาวะโรคหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองได้แน่นอนครับ